สวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง วันนี้พบกับครูประสิทธิ์เจษริในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้จะนำเสนอเรื่องลักษณะภูมิอากาศของทวีปเอเชียครับ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อภูมิอากาศในทวีปเอเชียมีดังนี้ หนึ่ง ที่ตั้งและอาณาเขต ทวีปเอเชียมีพื้นที่ตั้งแต่เส้นศูนย์สูตรไปถึงขั้วโลกเหนือ จึงมีภูมิอากาศตั้งแต่เขตร้อน เขตอบอุ่น และเขตหนาวเย็น สอง ระยะใกล้ไกลทะเล ทวีปเอเชียมีพื้นที่ติดมหาสมุทรทำให้ได้รับความชุ่มชื้นจากทะเล แต่พื้นที่ห่างไกลจะแห้งแล้ง สาม การวางตัวของแนวเทือกเขาสูง แนวเทือกเขาสูงในทวีปวางตัวแนวตะวันออกตะวันตกเป็นแนวกั้นลมทะเลทำให้พื้นที่ด้านในทวีปเป็นทะเลทราย สี่ ความสูงจากระดับทะเลปานกลาง ทวีปเอเชียมีพื้นที่สูงจากระดับทะเลปานกลางมาก ส่งผลให้มีอากาศหนาวเย็น ห้า ระบบลมประจำ ทวีปเอเชียมีลมประจำที่พัดผ่านสองลักษณะ คือลมประจำตะวันออกเฉียงเหนือ พัดนำความหนาวเย็นจากขั้วโลกเหนือเข้ามาในทวีป และลมประจำตะวันตกเฉียงใต้ พัดนำความชุ่มชื้นจากมหาสมุทรเข้ามาในทวีป หก กระแสน้ำในมหาสมุทร พื้นที่ชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกมีกระแสน้ำเย็นและกระแสน้ำอุ่นไหลผ่าน ทำให้มีอากาศอบอุ่น เขตภูมิอากาศในทวีปเอเชียมีดังนี้ หนึ่ง เขตอากาศร้อน A หนึ่งจุดหนึ่ง ภูมิอากาศแบบป่าดิบชื้น เอ เอฟ มีอากาศร้อนชื้น ฝนตกชุกตลอดปี พืชพันธุ์เป็นแบบป่าดิบชื้น หนึ่งจุดสอง ภูมิอากาศแบบร้อนชื้นแบบมรสุม เอ เอ็ม มีอากาศร้อนแบบมรสุม ฝนตกตลอดปี พืชพันธุ์เป็นแบบป่ามรสุม หรือป่าไม้ผลัดใบ หนึ่งจุดสาม ภูมิอากาศแบบร้อนชื้นแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อน เอ ดับเบิลยู มีอากาศร้อนชื้นสลับแห้งแล้ง พืชพันธุ์เป็นทุ่งหญ้าสะวันนาหรือหญ้าสูง และป่าไม้ผลัดใบ สอง เขตอากาศแห้งแล้ง บี สองจุดหนึ่ง ภูมิอากาศแบบกึ่งทะเลทราย บี เอส มีอากาศร้อนจัดและอบอุ่นแห้งแล้ง พืชพันธุ์เป็นทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายหรือทุ่งหญ้าสเตป หรือหญ้าสั้น สองจุดสอง ภูมิอากาศแบบทะเลทราย บี ดับเบิลยู มีอากาศร้อนจัดแห้งแล้งตลอดปี พืชพันธุ์เป็นไม้หนาม เช่นตะบองเพชร และมีบางส่วน ที่พบในแอ่งน้ำในทะเลทรายหรือโอเอซิส จะปลูกอินทผลัม สาม เขตอากาศอบอุ่น C สามจุดหนึ่ง ภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้น ซี เอ มีฝนตกในฤดูร้อน อบอุ่นและไม่หนาวจัดในฤดูหนาว พืชพันธุ์เป็นป่าผลัดใบและป่าสน สามจุดสอง ภูมิอากาศแบบกึ่งร้อน ซี เอฟ มีฝนตกชุก ฤดูหนาวไม่หนาวจัด ฤดูร้อนอบอุ่นถึงร้อน พืชพันธุ์เป็นป่าผลัดใบและทุ่งหญ้า สามจุดสาม ภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน ซี เอส อากาศค่อนข้างชื้นในฤดูหนาว แล้งและอบอุ่นถึงร้อนในฤดูร้อน พืชพันธุ์เป็นไม้พุ่ม และไม้ต้นสกุลส้ม เช่น ส้ม มะกอก องุ่น สี่ เขตอากาศหนาวเย็น D สี่จุดหนึ่ง ภูมิอากาศแบบชื้นภาคพื้นทวีป ดี เอ มีฝนตกมาก อบอุ่นในฤดูร้อน และหนาวเย็นในฤดูหนาว พืชพันธุ์เป็นป่าผลัดใบ สี่จุดสอง ภูมิอากาศแบบหนาวชื้น ภาคพื้นทวีป ดี เอฟ มีฝนตกมาก เย็นในฤดูร้อน และหนาวเย็นในฤดูหนาว พืชพันธุ์เป็นป่าผลัดใบและป่าสน สี่จุดสาม ภูมิอากาศแบบกึ่งขั้วโลกหรือไทก้า ดี ซี ช่วงฝนตกจะมีหิมะตกมาด้วย ฤดูร้อนสั้น และหนาวจัดในฤดูหนาว พืชพันธุ์เป็นป่าสนหรือป่าไทก้าตามภาษารัสเซีย ห้า เขตอากาศขั้วโลก E ห้าจุดหนึ่ง ภูมิอากาศแบบขั้วโลกหรือทุนดรา อี ที จะมีอากาศหนาวจัด หิมะปกคลุมตลอดปี พืชพันธุ์เป็นพืชขนาดเล็ก เช่นมอส ตะไคร่น้ำ ไลเคน สำหรับวันนี้เนื้อหาเรื่องลักษณะภูมิอากาศทวีปเอเชียก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ